วันนี้พวกเราขอลองดี ไปเยี่ยมดูบ้านที่มีตำนานความสยอง ที่ใครแถวนั้นก็ล่ำลือกันถึงความน่ากลัว
มีวัยรุ่น 7 คน พากันไปดูบ้านร้างที่บริเวณถนนทวีวัฒนา แล้วหลังจากกลับออกมาไม่นาน เพื่อนในกลุ่มก็ทยอยเสียชีวิตกันทีละคน 2 คน
ไม่คือจะ
มาดูกันว่าพวกเราจะเจอดีหรือไม่
และตอนนี้เรากำลังไปที่บ้านร้างสายสองที่มีประวัติอันน่าขนลุก
มึงรู้ได้ไงมึงเคยมาเหรอ
ขนลุกยังไงขนลุกยังไง
คืออะไรปวดขี้หรือไง
เฮ้ยพี่เป็กนอนเลยนอนนอนเดี๋ยวหนูปลุก อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเป็กจะเล่าประวัติคร่าวๆนะ เขาบอกกันว่านะอันเนี้ยคือคนที่รู้จริงสัมภาษณ์เลยพูดเลยค่ะ ไม่ต้องเขิน
มีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวตอนดึกๆบึ้นบึ้นบึ้น
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
เออเข้าใจ ก็น่ากลัวอยู่นะ
เอาดีๆเอาดีๆก็คือเขาเล่ากันว่า เนี่ย อันนี้คือมันก็เหมือนปากต่อปากมานะ แต่ก่อนนะแบบว่ามันไม่ได้มีประวัติอะไรเข้าใจปะมันเป็นบ้านร้างธรรมดานี่แหละ แล้วก็เหมือนมีวัยรุ่นแบบว่าไปเสพยากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพาผู้หญิงมาข่มขืนแล้วผู้หญิงก็ตาย เออ มันก็เลยแบบเหมือนแบบมันก็เหมือนเป็นตำนานที่มีคนตายนะ แล้วก็เฮี้ยนขึ้นมาหรือเปล่า
ก็เฮียนขึ้นมาหรือเปล่า
จบแล้ว
ไอ้บ้านหลังนี้มันออกข่าวใช่ปะ
ใช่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 มันออกข่าวไทยรัฐ
เขาบอกว่าพอเราถึงที่นู่นปั๊บอะเราอะจะมองที่บ้านใช่ปะ
ใช่
คือมุมของเราอะมองที่บ้านแต่ว่าในบ้านอะที่หนึ่งอะจะไปถ่ายข้างใน
ใช่
แล้วก็ถ่าย
ออก
มาว่า
ว่าเอ้ยเนี่ย
เราเจอพวกเราทั้งหมด
โอเคขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง
มึงถามกูเลยอ่ะ
แต่ว่า
เสียงอะไร
ก็อาถรรพ์มากค่ะบ้านหลังนี้ แต่ว่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราอ่ะจะถามผู้เชี่ยวชาญเป็นไงคะ
เขาได้ยินเสียงกอบแกบกอบแกบกอบแกบ
พอไปถึงโมโม่หอนวนรถกลับเลย
เป็นไง
วนรถกลับเลย
หนูแกล้งหลับ
หลับเลย
คืนนี้เรายังไม่ได้บอกทุกคนนะว่า เราเอา GoPro มาเพราะว่าพี่เป็ดอ่ะเขาบอกว่าเขาจะ
อยากเข้าไปดูข้างใน
ใช่ เพราะว่าคืออดีตเขาเนี่ยเขาไม่เคยกลัวผีมาก่อน
เขาไม่เคยกลัวผีมาก่อน
โอ้ยตายกูตาย
คือก่อนถ่ายเนี่ยเขาเป็นคนบอกว่าเขาจะไปคนเดียวเขาบอกว่า
เขาชอบฟังหนังผี
ใช่อยากไปเขาดูข้างในแล้วให้พวกเราอ่ะอยู่ข้างนอก
เขาเสียสละ
เขากลัวพวกเรานี่ไง
เออเขากลัวพวกเรากลัวเออ
อยากกลับบ้านแล้วอะ
แบบว่าขวัญผวา
ไม่คือที่พี่บอกก็คือพี่จะรอข้างนอกแล้วให้เราเดินเข้าไปเลยเพราะพี่แบบเฉย
พี่แบบ เฉย
ไม่พูดอย่างนี้นะ
ไม่นี่มันเปิดกล้องอยู่ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
ไม่หนูเอาง่ายคือเขาก็ต้องมีความเกรงใจกล้องไง
เพิ่งมาถึงก็งงแงนักหนานะฮะ
ไปไม่ถูก
ผ่านบ่อยแล้วไงคนแบบ
ผ่านบ่อยแล้วเป็นไง
เขาผ่านมุมผมขับรถหน้าตรงอย่างเงี้ย
ไม่เหละมองเลย
วันนั้นอะกูถามว่าพี่รู้จักหมู่บ้านซ้ายมือปะที่เขาว่ามีประวัติอะไม่พูดกับกูกูก็งงมันได้ยินไหมวะกูไปถามว่าพี่รู้จักปะแพกหน้าเขาถามว่าประวัติอะเล่าให้ฟังหน่อยดิพี่จะได้รู้ไงว่าตรงกันหรือเปล่า ใส่หัวบอกทำไมอะเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง พอเลยไปสักพักแล้วจะพูดทำไมล่ะจะพูดทำไมล่ะดูกูอีก
ใครเขาให้พูดอะไรแบบเยอะ
พูดทำไมล่ะแล้วก็ไม่คุยกับ
ถ้าเขาไปอ่ะไปเอามือไป
กับใครกับใคร
น่าสิ
ใคร แล้วไปกับกูมันต้องอย่างนี้ แล้วไปกับใครอะไรอย่างเงี้ย
มีคนนั่งหน้าหันมาไฟเหี้ยน่ากลัว
และตอนนี้เราก็ถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง
ใช่
ไปค่ะพี่เป็ดพร้อมหรือยังมันใกล้ถึงแล้วนะ
ดูหน้าคนพร้อมเมื่อไหร่ถึง
เอาอย่างนี้อ๋อ
ทุกคนใกล้จะถึงแล้วอ่ะ จะเลี้ยวเลย
เฮ้ยพ่อมันใกล้ถึงแล้วนะลูกแม่บอกเลยนะว่าที่นี่แหละ เห็นปะ
ทุกคนนี้เราเลี้ยวเข้าแล้วนะคะ
ช่างต่างจากตอนที่มากลางวันเหลือเกิน
ใช่ คือแค่มาดูตามว่าคือรู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้ว แล้วนี่ก็คือ
เนี่ยบ้านอะอยู่ซ้ายมือแต่ไม่มีไฟเลยเห็นปะ ไม่แต่บอกเลยนะว่า ถ้าเราจอดแล้วเรามองอย่างเงี้ยซ้ายมือเราจะไม่เห็นเราจะเปิด ประตู เนี่ยมันไม่เห็นเห็นปะ เราจะต้องเปิดม่าน แต่ก็แอบเห็นนะถ้าเอามือป้องไง
หนูไม่อยากเห็น
เดี๋ยวให้ซีลงไปดูใกล้
ๆไหนหนูดูหน่อยแล้วกัน
ๆแล้วฝั่ง
ตกใจหน้าตัวเอง
เอามือป้องเอามือป้องอ่ะ
มีอะไรหรอมีอะไรหรอ
ตกใจ
เออเหมือนกันที่เปิดไฟดูตกใจหน้าตัวเองอ่ะ
เปิดไฟดูตกใจหน้าตัวเองอ่ะ
นึกสภาพแบบนั่งวินเข้าดิแล้วมันมืดๆแล้วแบบดูน่ากลัวไฟมันน้อยมากเลยนะ
ให้มึงคิดเอาดิว่าแบบว่าเอ้ยมึงปั่นจักรยานไปใช่ปะแบบเฮ้ยกำลังแบบชิวๆเลยคือคนกลัวมันจะชอบร้องเพลง ถ้ามึงร้องอยู่จังหวะมึงพักหายใจแล้วมีคนร้องต่อแล้วมึงแบบหันไปเงี้ย มันยืนเกาะอย่างเงี้ยแล้วก็ร้อง ไม่คือจะ
เมื่อมาเรามาทุ่ม เรามาทุ่ม
ฮะกล้องไม่โฟกัสเลยเหรอ
พี่จะให้โฟกัสใครล่ะ
อยากดูภาพไหม เอามันดูฟุตกันหน่อยมันไม่โฟกัสจริง
จริงไหมพี่
ๆลองเปิดดูดิ
เอาเมื่อกี้พี่โนลงไปถ่ายไม่โฟกัสจริง
เออ
นี่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ข้างหน้านะ
ซีเจออะไรพูดดิ
กูเห็นแปลก
คือเมื่อกี้จังหวะที่แบบคือมองนะก็คือยังเห็นตัวเองใช่ป่ะแต่ที่ป้องไปเมื่อกี้มันเห็นเงา
มันไม่โฟกัส
ฮะ
ผมเห็นเงายืน
ผมเป็นเงา
ตั้งใจหน้าตัวเอง
จริงปะเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าแบบ
เพราะว่าหนูไม่มอง
เขาเรียกอะไรวะเวลาสะท้อนไปแล้วเห็นแบบสะท้อนในนี้หรือเปล่าแต่จังหวะที่ไปเมื่อกี้ก็คือเห็นเป็นขอบบ้านแล้วอะ ขอบบ้านแล้วก็เป็นเงาคนยืน
ขอบบ้านแล้วก็เป็นเงา คนยืน
เนี่ยแม่งไม่โฟกัสตั้งแต่แบบต้นทาง
ใช่
มาดูสิ
อันนี้คือตอนที่จะเข้า
ตอนนี้ค่ะกลับแล้ว ค่ะกลับบ้านอยู่ขวามือ
ไม่อยากให้เราถ่ายเปล่า
ดีแม่งไม่เปิดไฟในบ้านถ้าเปิดไฟในบ้านนี่ฮาเลยนะ
ว่าแค่เราดูตอนที่แบบกลางวันแล้วหนูมองเข้าไปในบ้านอ่ะมันก็แบบน่ากลัวแล้วเพราะข้างในมันคือเป็นหน้าต่างแต่มันไม่มีกระจกอ่ะ
มันมีแค่โครงสร้างอ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นเหมือนผ้าอะไรแบบลมพัดผ้าข้างในมันก็ผิวเลยตรง
แล้วมึงคิดเอาดิถ้าเกิดว่าเปิดไฟอ่ะ
คือแป๊บนึงนะ ไอตอนเช้าอ่ะขอบพวกเนี้ยมันมีอะไรพวกไม้แบบเสียบข้างบนนะแบบพวก
ไม่มีนะที่เขากันขโมยอ่ะนะ ไม่มีนะ
เนี่ยชิบหาย
ว่าซีนรู้สึก มันยังไง
ไม่คือตอนแรกก็คิด 50-50 ว่า เงา กับ มุ้งแบบเอ้ยไม่ใช่มุ้งเขาเรียกว่าท่อนไม้ที่มันเป็นลวดอ่ะ กันขโมยอ่ะ พอมาเห็นอย่างเงี้ย ชัดๆอ่ะ ไม่มี
มันไม่มี
แล้วถามตอนเช้าไม่มี
คือแค่แบบไปดูตอนเช้าข้างในบ้านมันก็แบบว่าน่ากลัวมาแล้วพอแบบตอนคืนมัน ความสูงถ้าเป็นตอนคืนมันยิ่งน่ากลัว คือถ้าตั้งใจมองจริงมันเห็นอะไรง่ายแน่นอน เพราะมันแบบค่อนข้างชัดเลย
ไม่น่ากลัวจริงในคลิปอะคือในรถอะเรายังมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยแต่ในเนี้ยไม่ค่อยน่ากลัวเลย แบบทางอะแล้วเมย์เห็นแบบว่าตอนเช้าที่มาดูใช่ปะก็คือเหมือนมีคนปั่นจักรยานแบบไปมาไปมาอย่างเงี้ยก็คือแบบเอ๊ะไม่กลัวมั้ง แต่เขาอาจจะชินก็ได้ ก็ถ้าน้องๆนะคะอยู่แถวนี้หรือว่าไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ก็พยายามอย่าแบบอย่าไปเล่นอย่าไปดูเลยเพราะว่า
อย่าเข้าไป อย่าไปท้าทาย
อันตรายด้วยหลายๆเรื่องงู
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีมันอาจจะแบบ
ใช่อาจจะแบบพวกงูพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าแบบน้องๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วย นะแล้วคลิปหน้าเราจะคือที่เราไปอะเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันดูแบบอันตรายหรือว่าอะไรนึกออกปะ
เราไม่ได้ไปท้าทายเราอยากไปถ่ายให้ดูว่ามันเป็นประมาณนี้ใช่
เออถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย